Good morning, everyone. Good morning on Monday. Are you happy for today? I hope you happy and enjoy to study with me again. โอเคค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะครูจิจะให้นักเรียนค่ะทำแบบฝึกหัดท้ายบทแล้วนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบ และหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะครูจิทำคลิปไว้แล้ว อธิบายเป็นแต่ละข้อให้นักเรียนนะคะ ลองฟังแล้วก็ลองเข้าไปเปิดดูเนื้อหาได้เลยนะคะทำแบบฝึกหัดท้ายบทนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดมี สิบ ข้อด้วยกันนะคะ เด็กๆ แล้วก็ส่งรูปเข้ามาในอัลบั้มของตัวเองได้เลยนะคะ
ค่ะเริ่มเลยนะคะ วันนี้ก็คือว่าให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ เป็นการเก็บคะแนนเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวครูจีจะพานักเรียนนะคะ อ่านไปทีละข้อแล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ลองเลือกคำตอบนะคะ แล้วก็ส่งงานเข้ามาในไลน์อัลบั้มของตัวเองได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าถ้านักเรียนต้องการทักทายและแนะนำตัวเองให้เพื่อนรู้จักควรพูดว่าอย่างไร เราจะต้องแนะนำนะคะ ทักทายก่อนค่ะ เริ่มต้นด้วยการทักทายก่อน ควรพูดว่าอะไร แล้วก็มาแนะนำตัวเอง เราควรจะเลือกข้อไหน ข้อสองนะคะ เมื่อเพื่อนทักทายและแนะนำว่าเขาชื่ออะไรแล้ว นักเรียนจะทักทายตอบและแนะนำตนเองตอบเพื่อนว่าอย่างไรอ่าเพื่อนนะคะ ทักทายเราแล้ว เราอะค่ะ จะทักทายเพื่อนกลับไปว่ายังไง และเราก็ต้องแนะนำตัวเองต่อไปด้วย ตอบกับเพื่อนด้วย เราจะพูดว่าอย่างไรนะคะ ข้อที่สามค่ะ ถ้าต้องการถามชื่อเพื่อน อยากรู้ว่าเพื่อนอะชื่ออะไร เราจะถามว่าอย่างไร ใช่ไหมคะ ข้อหนึ่ง ถามว่า what's your name หรือข้อสองข้อ B นะคะ what's my name ข้อ C what's the name อ่า เลือกดีๆนะคะครูจิไปต่อข้อที่สี่นะคะ ในข้อที่สี่นะคะเขาบอกว่าประโยคที่ใช้ทักทายและแนะนำตัวเองที่ถูกต้องคือข้อใดนะคะ ประโยคที่ใช้แนะนำเราจะแนะนำตัวเองอะค่ะ ทักทายก่อนแล้วก็แนะนำตัวเองนะคะ ก็คือกล่าวทักทายแล้วก็บอกชื่อ เราควรใช้อันไหน ข้อ A Hello I Tina ข้อ B Hello I'm Tina หรือข้อ C Hello Tina อ่าข้อห้านะคะ นักเรียนต้องการแนะนำจิมค่ะ ให้รู้จักกับบิล นักเรียนควรพูดว่าอย่างไร A นะคะ I'm Bill B this is Bill C This is Jim อ่าเราต้องการแนะนำจิมนะคะ ให้รู้จักกับบิล เราอยากแนะนำใครเราก็พูดชื่อคนนั้นก่อนนะคะ เพื่อที่ให้คนอีกคนหนึ่งได้รู้จัก ในที่นี้คือแนะนำจิมนะคะ ให้รู้จักกับบิล ฉะนั้นเราควรพูดชื่อแนะนำใครก่อนนะคะ ข้อ หก ค่ะ เมื่อบิลนะคะได้รับการแนะนำให้รู้จักกับจิมแล้ว ทั้งสองคนทักทายกันค่ะ เขาจะพูดว่าอะไร เด็กๆจำได้ไหมคะ Nice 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 คือดี meet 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 พบเจออ่ะเรามาดูด้วยกันนะคะว่าอันไหนถูกต้องนะคะ แน่นอนที่สุดค่ะว่าเราต้องพูดว่า nice to meet you แล้วก็ตามด้วย nice to meet you too นะคะ ข้อนี้ครูจิ guideline ให้แล้วนะคะ เด็กๆลองฟังแล้วก็ลองเลือกตามนะคะ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ What is อะไรหายไป My name is Bill อู้ตรงนี้เขาบอกชื่อค่ะ เขาบอกชื่อว่าฉันชื่อ Bill แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นการถามชื่อแน่นอนค่ะ อะไรหายไป ข้อ A your name ข้อ B name your ข้อ C my name ลองเลือกเติมดูนะคะ What is จุดจุดจุดตรงนี้นะคะ แล้วตามด้วยบอกชื่อ ข้อ แปด นะคะ เขากล่าวว่า A พูดว่า nice to meet you nice to meet you แปลว่าอะไรคะ ยินดีที่ได้รู้จักใช่ไหมคะ ฉะนั้น B ก็ต้องตอบกลับเช่นเดียวกันเลยค่ะว่ายินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะ ควรจะเป็นข้อไหนคะ Nice to meet ข้อ A you ข้อ B you too ข้อ C you too B และ C ต่างกันตรงเครื่องหมายนะคะ เด็กๆลองสังเกต ถ้าไม่แน่ใจกลับไปดูที่บทสนทนาด้านหน้าตัวอย่างบทสนทนานะคะ ที่ถูกต้องคือเป็นอันไหน ข้อ เก้า นะคะ ประโยคในข้อใดมีความหมายเหมือน My name is Jenny. My name is Jenny แปลว่าอะไรคะประโยคนี้ แปลว่า ฉันชื่อเจนนี่ ถูกไหมคะ ฉะนั้นข้อไหนที่แปลว่าฉันชื่อเจนนี่ ฉันคือเจนนี่ ข้อ A I am Jenny ข้อ B This is Jenny ข้อ C Your name is Jenny นะคะ และข้อ สิบ สุดท้ายค่ะ Hi I'm Jim. What เอ๊ะ อะไรหายไป Name Hi I'm Jim. What name เราจะเลือกตอบอันไหนคะ ถามชื่อค่ะ ถามชื่อบอกชื่อตัวเองก่อน สวัสดี ฉันชื่อจิม แล้วเธอชื่ออะไร อะไรหายไปคะ ข้อ หนึ่ง ข้อ A นะคะ is my ข้อ B is your ข้อ C is เอาละค่ะ ลองเลือกเติมดูนะคะ ถ้าใครฟังรอบแรกไม่รู้เรื่องหรือว่ายังไม่เข้าใจ ให้กลับฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ย้อนฟังอีกสักรอบหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดก็จะเป็นแค่นี้นะคะ